ไปพอแฮมตี้หนึ่งนะเจ้าบรรยากาศของการเปิดงานเมื่อตะวาเมื่อแลงเจ้าคุณไอซ์
อืม
ในส่วนของหน่วยงานราชการประชาชนทั่วไปต่างไปร่วมแสดงความยินดีนะเจ้าเพราะว่าตะวานี้ที่คุ้มขันโตก็มีการเปิดงานนะเจ้าศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำนะเจ้าซึ่งที่นี้สามารถจะรองรับคนได้ถึง
ครับ
สองพัน คนในวาระโอกาสที่ผู้นำประเทศต่างๆจะเดินทางมาประชุมในภาวะของเศรษฐกิจอาเซียนเจ้า นี่เป็นบรรยากาศนะเจ้าที่แต่ว่าเมื่อแลงมีการ grand opening กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะเจ้าทางด้านของป้อเมืองเจียงใหม่นายสุริยะประสาทบัณฑิตนะเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้าก็เดินทางไปเป็นประธานในพิธีการนะเจ้าในการเปิดศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำนะเจ้าหรือที่ฮ้องว่าคุ้มคำ International Convention Complex นะเจ้าที่มีการจัดสร้างในลักษณะของการเป็นคุ้มขันโตกนะเจ้าโดยมีนายวัชระตันตานนท์นะเจ้าให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะเจ้าบรรยากาศของภายในงานนะเจ้าโอ้โหคุณไอซ์พอเจ้า
ครับ
อลังการงานสร้างนะเจ้า
นี่ท่านผู้ว่าแต่งกายชุดเต็มยศเจ้านายฝ่ายเหนือแบบบะเกาเลยนะครับ
เจ้าบนบอกภายในงานก็มีการจัดงานในลักษณะเหมือนกันย้อนยุคกู้อย่างเลยนะเจ้าและแขกที่มาร่วมงานก็จะต้องมีการแต่งชุดไทยนะเจ้าเพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมและต้อนรับเทศกาลปีใหม่เมืองที่จะมาถึงนะเจ้ามีการแสดงโขนตัวนะเจ้าที่ถือว่าเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่หาชมได้ยากนะเจ้าและหลังจากที่มีพิธีเปิดก็มีการแสดงเดินแบบแฟชั่นโชว์จากสตูดิโอชื่อดังในเมืองเจียงใหม่นะเจ้าและด้านนอกอาคารนั้นก็มีการจำลองเป็นซุ้มอาหารแบบลักษณะกาดมั่วครัวหอมนะเจ้าให้หลายคนได้ไปสัมผัสรสชาติอาหารที่ดีนะเจ้าสำหรับศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำนี้นะเจ้าขอเล่าคุณผู้ชมฟังกันจะอีเจ้าคุณไอซ์ถือว่าเป็นอาคารที่มีการประดับประดาตกแต่งนะเจ้าสามชั้นตัวกันและออกแบบในสไตล์ของสถาปสถาปัตยกรรมล้านนานะเจ้าส่วนห้องประชุมนั้นจะมีตึงห้องสัมมนานะเจ้าและแบ่งออกเป็นห้องย่อยๆสำหรับการทำเวิร์กช็อปสัมมนาวิชาการ
ครับ
การจัดบูธการแสดงสินค้านิทรรศการต่างๆได้ถึงสิบสี่ห้องย่อยตัวกันนะเจ้าซึ่งตรงนี้ก็สามารถจะรับรองได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงสองพัน คนนะเจ้าด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะเจ้าแล้วก็สามารถรองรับการจัดการประชุมผ่าน video conference ได้เพราะว่าที่นี่ใช้อินเทอร์เน็ตระบบความเร็วสูงนะเจ้าสำหรับวัตถุประสงค์ในการเปิดศูนย์ดังกล่าวนั้นเพื่อเป็นการที่จะต้อนรับนะเจ้าผู้นำทางด้านของตลาดไม้ของจังหวัดเชียงใหม่และรองรับการเปิดตลาดของการประชุมสู่อาเซียนในอนาคตกันต่อยนะเจ้าก็ต้องแสดงความยินดีตัวนะเจ้าที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เรามีการเติบโตและก็รองรับผู้นำประเทศในหลากหลายสาขาและที่สำคัญสามารถรองรับนะเจ้าได้ถึง
ครับ
สองพัน คนเลยทีเดียวเจ้า